สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด รอยร้าวพลังประชารัฐยังไม่จบ ประยุทธ์สู้ต่อต้องยึดพรรคให้ได้เพื่อความอยู่รอด รอยร้าวและแรงกระเพื่อมภายในพรรคพลังประชารัฐยังคงดำรงอยู่ต่อไป หลังจากบิ๊กป้อมพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐตัดสินใจเลือกอุ้มผู้กองมนัสหรือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าลูกน้องคนสนิทต่อไปพร้อมหักเหลี่ยมพี่น้องสองปอคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย โดยพลเอกประวิตรยืนยันภายหลังการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐเมื่อ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาจะไม่เปลี่ยนแปลงตำแหน่งของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าพ้นจากตำแหน่งเลขาธิการพรรคและย้ำว่านายกและผู้กองไม่มีปัญหาอะไร ประเด็นดังกล่าวสืบเนื่องจากเมื่อต้นสัปดาห์บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเรียกหกรัฐมนตรีของพลังประชารัฐสายตึกไทยคู่ฟ้าเข้าพบที่ทำเนียบก่อนจะยกทัพไปกดดันบิ๊กป้อมให้เขี่ยฝ่ายแม่บ้านพรรคให้พ้นเส้นทางอำนาจ สะท้อนได้จากเสี่ยโอ นายชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดี อี เอส ออกมาให้ข่าวในทำนองว่าผู้กองคือตัวปัญหา แม้รัฐมนตรี ดี อี เอส จะไม่บอกว่าปัญหาคืออะไร แต่คนในพลังประชารัฐก็พอจะทราบกันเป็นอย่างดี เริ่มตั้งแต่กระแสข่าวร้อยเอกธรรมนัสคิดก่อกบฏ บิ๊กตู่ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งล่าสุดเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวนายกพร้อมกระแสมีบิ๊กดิวลับกับทักษิณชินวัตรหรือโทนี่วูดซัมนายใหญ่พรรคเพื่อไทยใช่หรือไม่กระทั่งบิ๊กตู่รอดตัวไปได้เพราะแผนแตกเสียก่อนจนสุดท้ายใช้อำนาจสั่งปลดฟ้าผ่าร้อยเอกธรรมนัสพร้อมคู่หูนฤมลพินโยสินวัตรพ้นจากเก้าอี้เสนาบดีแต่เส้นทางการเมืองยังไม่สิ้นสุด เพราะบิ๊กป้อมยังให้อำนาจคุมโครงการภายในพรรค และสามารถให้คุณให้โทษสสในการส่งสมัครรับเลือกตั้งครั้งหน้า เท่านั้นไม่พอยังออกไปลงพื้นที่ต่างจังหวัดช่วยเหลือประชาชนในช่วงน้ำท่วมที่ถูกมองว่าวัดบารมีกับนายกด้วยความมั่นใจของผู้กองที่บิ๊กป้อมให้ท้ายจึงต้องเร่งกระชับอำนาจของตัวเอง อีกด้านหนึ่งก็สร้างความแตกแยกให้พรรคอีกครั้งโดยเฉพาะการทำโพลเลือกเจาะจงไปในพื้นที่กรุงเทพและพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งสสเหล่านี้ได้เข้ามาเป็นผู้แทนเพราะบารมีและกระแสบิ๊กตู่แต่กลับสอบตกโพลผู้กองมีการประเมินกันว่าต้องการกวาดต้อนให้สสเหล่านี้เข้าสวามิภักดิ์กลุ่มซุ้มเมืองพะเยา แต่ในขณะเดียวกันก็สร้างความไม่พอใจให้สสเหล่านี้ที่ถูกบีบบังคับให้เลือกข้าง อีกทั้งยังส่งผลให้บุคคลภายนอกยังไม่กล้าเดินเข้าพรรคอีกด้วย เพราะปัญหาภายในพรรคยังกระเพื่อมอยู่ตลอดเวลานอกจากนี้การทำโพลยังเป็นการดิสเครดิตบิ๊กตู่และกระทบไปถึงแคนดิเดตนายกอันดับหนึ่งของพลังประชารัฐจะมั่นคงไปถึงช่วงเลือกตั้งหรือไม่ ตราบใดที่ผู้กองยังมีอำนาจอยู่ หรือสุดท้ายแล้วลุงตู่อาจจะเจอคู่เทียบ เพราะรัฐธรรมนูญอนุญาตให้ส่งรายชื่อได้ถึงสามคนด้วยสถานการณ์เหล่านี้บิ๊กตู่และบิ๊กป๊อกจึงต้องปิดเกมเร็วและเขี่ยผู้กองให้พ้นเส้นทางอำนาจ แต่สุดท้ายด้วยมนต์วิเศษหรือความมหัศจรรย์ของผู้กองก็สามารถสะกดจิตให้บิ๊กป้อมเลือกอุ้มตัวเขาเอาไว้ได้ อีกทั้งยังต้องยอมรับความจริงว่าผู้กองเป็นคนที่หัวหน้าพรรคไว้วางใจที่ใช้ถ่วงดุลอำนาจต่างๆในพรรครวมทั้งยังดีลพรรคเล็กพรรคน้อยรวมทั้งก็คุยกับพรรคเพื่อไทยได้อีกด้วยเพราะสายสัมพันธ์ดีกับคนแดนไกลอย่างไรก็ตามแม้ศึกยกนี้ผู้กองแห่งเมืองพะเยาจะชนะรอดตัวไปแบบหวุดหวิดแต่ก็เชื่อบิ๊กตู่และบิ๊กป๊อกและรัฐมนตรีสายลุงตู่จะไม่ยุติแผนยึดพรรคแต่เพียงเท่านี้และยังพยายามโน้มน้าวให้บิ๊กป้อมเปลี่ยนใจโดยเฉพาะแผลเป็นของผู้กองหลังเสี่ยโอได้สอบถามระหว่างเปิดใจต่อหน้าบิ๊กป้อมที่มูลนิธิป่ารอยต่อเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมถึงสาเหตุว่าทำไมถึงโหวตสวนนายกในการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งล่าสุดแต่ร้อยเอกธรรมนัสก็บ่ายเบี่ยงไม่ตอบเรื่องนี้เมื่อความคลางแคลงใจยังไม่ยุติและผู้ถูกกระทำคือบิ๊กตู่ที่ปฏิเสธที่จะเดินเส้นทางเดียวกับผู้กองจึงต้องดูว่าหลังจากนี้กลุ่มก๊วนสายนายกอาทิกลุ่มสามมิตรซุ้มบางระจันซุ้มมังกรน้ำเค็มซุ้มมะขามหวานจะเคลื่อนไหวอย่างไรต่อไปเพราะอยู่เฉยๆก็อาจถูกเช็คบิลล้างแค้นและยิ่งบิ๊กตู่หากยังยึดพรรคไม่สำเร็จสุดท้ายตัวเองอาจต้องเป็นฝ่ายไปโดยพรรคสำรองรองรับขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ